แม่คะ ถ้าหนูหลงทางอ่ะ แม่จะตามหาหนูไหม
ตามหาสิลูก ลูกแม่ทั้งคน แม่จะลืมได้ยังไง
วันนี้สนุกจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่แล้วลูก แต่ว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า อืม เราน่าจะไม่ได้ลืมอะไรนะ งั้นไปกันเถอะปิ่นมุกใบหยก วันนี้แม่พาลูกมาเซ็นทรัลนะลูก
ว้าว
แต่ระวังจะหลงทางนะลูก วันเด็กคนเยอะด้วย อย่าเดินห่างแม่นะ
แม่คะ ถ้าหนูหลงทางอ่ะ แม่จะตามหาหนูไหม
ตามหาสิลูก ลูกแม่ทั้งคน แม่จะลืมได้ยังไง ปาลูกไปเดินเล่นกัน
ว้าว เอออยากได้อ่ะใบหยกฉันอยากได้อ่ะใบหยกฉันอยากได้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โห โอ้ย
ใบหยก รอแม่แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวแม่พาปิ่นมุกไปเข้าห้องน้ำก่อน
ฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย แม่ ปิ่นมุก
ก่อนหลอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความหากเพียงนิดใจยาว ว่าเธอสำคัญแค่ไหน
วันนี้สนุกจังเลยนะคะคุณแม่
ใช่แล้วลูก แต่ว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า
อืม ก็ไม่มีอะไรนี่คะคุณแม่
อืม เราน่าจะไม่ได้ลืมอะไรนะ งั้นไปกันเถอะปิ่นมุกใบหยก ใบหยก
แม่กับปิ่นมุกอะทิ้งเราได้ยังไงเนี่ย แล้วเราจะกลับยังไงอะ
อ้าวใบหยก
คุณแม่ คุณแม่หายไปไหนมา ไหนคุณแม่บอกว่าจะไม่ลืมหนูไงคะ
แม่ขอโทษนะลูก แม่ลืมนะแม่เพลินไปหน่อย แม่ก็เลยกลับถึงบ้านแล้ว แม่ขอโทษนะลูก คราวหลังแม่จะไม่ลืมแบบนี้อีกแล้ว
ค่ะคุณแม่ ฉันก็ขอโทษด้วยนะใบหยกที่ไม่ได้นึกถึงเธอเลย
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้